เวลา 15:50 นาทีของวันที่ 23 พฤษภาคม 2556 อัญชลีชัยสิริ นักแสดงชื่อดัง ผู้รับบทคุณนายที่หนึ่งในละครเรื่องมงกุฎดอกส้ม ปี 2539 ได้เสียชีวิตลง หลังจากวันที่ 30 เมษายน 2556 ประสบเหตุเส้นเลือดในสมองแตก และไม่สามารถขยับร่างกายซีกขวาได้ ต่อมาเธอได้ติดเชื้อในกระแสเลือด จนเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว ก่อนจากไปด้วยวัย 57 ปี ณ โรงพยาบาลลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ญาติได้เคลื่อนย้ายศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล และสวดพระอภิธรรม เป็นเวลา 7 วัน ณ ศาลา 9 วัดลาดพร้าว อัญชลีชัยสิริ มีชื่อจริงว่า อัญชลีชัยสิริโกสินทร์ ชื่อเล่นว่าจุ๋ม เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2499 เป็นลูกครึ่งไทยจีน โดยบิดาของเธอนั้นอพยพมาจากประเทศจีน เธอเคยเข้าเรียนที่โรงเรียนวิชูทิศ และต่อมาช่วงหนึ่งของเธอเคยไปศึกษาต่อ และใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เป็นเวลา 2 ปี นั่นคือช่วงเวลาหลังจากที่เธอได้ก้าวมาเป็นดารานักแสดง และเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว แต่ชีวิตก่อนหน้านั้นของเธอช่างลำบากนัก ข้อมูลระบุว่า จุ๋มอัญชลีเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน จึงต้องต่อสู้ดิ้นรนมาตั้งแต่เด็ก โดยบิดานั้นมีอาชีพรับจ้างทำรางน้ำฝน จนพอจุ๋มอัญชลีอายุ 14 ปี ก็ได้ออกจากบ้านไปหางานทำ เช่น ไปเป็นคนรับใช้บ้านฝรั่ง และก็หาเวลาเรียนพิเศษ วิชาเสริมสวยอีกด้วย ราวต้นปี 2520 จุ๋มอัญชลี อายุย่าง 21 ปี ขณะที่ทำงานหารายได้เข้าบ้านอยู่นั้น ได้มีโอกาสพบกับมานวินา เปรมวิภาค ผู้กว้างขวางในวงการบันเทิง จึงได้รับการชักชวนให้เข้าร่วมประกวดเวทีที่มีชื่อว่า เทพธิดาในฝัน หรือมิสคิงคอง อันเป็นการจัดประกวดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์หนังเรื่องคิงคอง 77 หนังจากฮอลลีวูดที่เข้ามาฉายในเมืองไทย เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2520 ผลการประกวดเทพธิดาในฝัน หรือมิสคิงคอง ปรากฏว่าจุ๋มอัญชลีได้รับรางวัลรองชนะเลิศ มานวิภาเปรมวิภาค จึงถือโอกาสนี้พาจุ๋มอัญชลีเข้าสู่วงการบันเทิง โดยพาไปรู้จักกับท่านทิพย์หม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย ผู้กำกับหนังชื่อดัง เจ้าพ่อหนังแนวโรแมนติกวิวสวย หนังรักสไตล์ไทย จุ๋มอัญชลีชัยสิริโกสินทร์ใช้ชื่อในการแสดงว่า อัญชลีชัยสิริ ได้เล่นหนังเรื่องเพลงรักบ้านนา ปี 2520 เป็นเรื่องแรก หนังที่มีคำโปรยโปรโมทว่า อิ่มธรรมชาติ อิ่มความรัก อิ่มเสียงเพลงเรื่องนี้ เป็นของค่าย X-Pax Production ของนันทา ตันสัจจา ได้สมบัติเมธานีเป็นพระเอก ประกบกับนางเอกใหม่ มัทุรสรัตนา ลูกสาวนักพากย์ชื่อดัง ซึ่งปัจจุบัน มัทุรสคือภริยาของทนงพิทยะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธและในเรื่องนี้ยังมีไพรวันลูกเพชรเล่นประกบกับอัญชลีชัยสิริ ซึ่งเป็นนางเอกใหม่เช่นกัน หนังเรื่องเพลงรักบ้านนา ปี 2520 เป็นหนังเรื่องแรกของมัทุรสรัตนา กับอัญชลีชัยสิริ เป็นผลงานการกำกับเรื่องที่สองของท่านทิพย์และเป็นหนังเรื่องแรกที่ท่านทิพย์กำกับเดี่ยว เรื่องแรกที่ท่านทิพย์กำกับก็คือเรื่องเจ้าแม่ ปี 2519 ที่กำกับร่วมกับฉลวยศรีรัตนา หนังเรื่องเพลงรักบ้านนานี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จากนั้นจุ๋มอัญชลีก็มีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งงานหนังงานละคร ทั้งงานจากต้นสังกัดท่านทิพย์เอง และงานนอกสังกัด ซึ่งมีค่ายอื่นๆ ก็ติดต่อเรื่อยมาไม่เคยขาด ประยูรวงศ์ชื่น ผู้กำกับชื่อดัง เห็นว่าจุ๋มอัญชลี มีใบหน้าที่สวยดุ แววตาน่าเกรงขาม จึงติดต่อให้มาเล่นหนังผี เรื่องตะเคียนคะนอง ปี 2522 ปรากฏว่าหนังประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งทำให้จุ๋มอัญชลีได้เล่นหนังผีต่อมาอีกหลายเรื่องอยู่พักใหญ่ ต่อมาเมื่องานหนังซบเซา จุ๋มอัญชลีหันไปประกอบอาชีพค้าขาย โดยเธอขายหลายอย่าง ทั้งกระเพาะปลาน้ำแดง ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขนมไทยชนิดแห้งที่ทำจากกล้วยและมะขาม โดยออกบูธตามงานต่างๆ และเคยขายอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ก่อนจุ๋มอัญชลีจะกลับไปโด่งดังอีกครั้ง ในงานละครโทรทัศน์ เรื่องมงกุฎดอกส้ม ปี 2539 ทางช่องเจ็ดสี ในบทเม่งฮวย คุณนายที่หนึ่ง ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้เธอเป็นอย่างมาก และเธอมีผลงานชิ้นสุดท้ายในบทย่าของนางเอก ในเรื่องปิ่นรัก จุ๋มอัญชลี ครองตัวเป็นโสดมาตลอดชีวิต โดยรับหลานชายแท้ๆ มาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เธอมีพี่น้อง 8 คน โดย 5 คนนั้นได้โยกย้ายไปมีครอบครัว และอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ มีเพียงเธอและพี่น้องอีก2คนเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย จุ๋มอัญชลีชัยสิริได้รับรางวัลเมขลา สาขานักแสดงสนับสนุนหญิงยอดเยี่ยม ประจำปี 2536 เรื่องคนบาปทางช่อง 5 กระทั่งวันที่ 30 เมษายน 2556 เธอล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ด้วยเส้นเลือดในสมองแตก ไม่สามารถขยับร่างกายซีกขวาได้ และเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2556 เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด จนทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวสิริอายุ 57 ปี 69 Stories ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ